ฮัลโหล
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยโย
เขาบอกไม่ไปดูนันเน็กมาเรื่องการทำคอนเทนต์ออนไลน์
อันไหนอันไหนอันไหน
อืมเขาไม่ให้สวัสดีกันเหรอ
เขาบอกอย่าสวัสดี
แล้ว
มันเชย
เออ
ให้ทำไงอ่ะจับมือ
ก็อย่างเงี้ยโย โย่มาแล้ว
โอ้นี่ฝรั่งเนี่ย
เราก็คือเขาให้เหมือนแบบ
ฮะ
feel ว่าคุยกัน
คือเหมือนกันเองเหมือนกันเองใช่ไหม
เออ
feel เหมือนคนคุยกัน
คนคุยกันจริงๆเราจะไม่หันมองหน้ากล้องแล้วนะ
นะ
เราจะล้ม
เออบางทีอีกหน่อยมันต้องแบบเฮ้ยมันเริ่มมาหันหลังหรือแบบหันแบบเออไปไงบ้าง
เออ นั่งคุยกันเออ
อ่าไงไอเดีย
เออมันก็ติดติดดีนะ
เออ
ก็แปลกใหม่ดี
แปลกใหม่แปลกใหม่
เออ
แต่ไม่รู้คนชอบหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
มาพิมพ์เม้นต์กันแล้วกันชอบหรือเปล่า
พี่ปิ๊กเขาเตรียมแล้วเวลาเขาจะทักทายเวลาเจอใครอ่ะพี่ปิ๊กทำไงเวลาเจอคน
ไอ้สัส
เข้าใจว่าอยู่
ไม่เจอกันแล้วหรอกน้ำลาย
น่ากลัวแล้วว่าพี่ปิ๊กใจเย็น
ช่วงก่อนก็ดีมีหน้ากาก
โอ้ ถ้า
อันนี้ไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะ
โทษทีโทษทีโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้เขาตอนนี้เขา
พี่เราเข้าใจเมษาคิดว่าสงกรานต์
ฮะ
มกรากุมภามีนาเมษา
ไม่ จัดรายการพี่ปิ๊กเสร็จพอไปแบบเฮ้ยทำไมแขนเสื้อเปียกๆวะ
เออฝนก็ไม่ได้ตก
ฝนก็ไม่ได้ตก ฝนก็ไม่ได้ตก
เฮ้ยเขาเรื่องงานแล้วเฮ้ย
เออ
อ่ะวันนี้เรามีประเด็นที่มีสาระ
สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ความรู้
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเราก็จะเห็นแบบหุ้นแบบตกใช่ไหมทั้ง
โอ้ผันผวนล่ะผันผวน
ผันผวนทั้งไทยทั้งแบบต่างประเทศเลย
ต่างประเทศด้วย
ทำไม
อยากรู้
มีสิ่งที่เขากำลังกังวลในตลาดคือเรื่อง
มาดูกัน อัน
จับตา bond yield ดีดขึ้นกระทบหุ้นแค่ไหน
เรามีผู้เชี่ยวชาญของบอล
จับจับเนี่ยจับ
ของบอล
ตลาดบอล
บอลคืออะไรอธิบายก่อน
บอลเนี่ยนะอย่าไปจับมันมากนะ
เขาแต้มต่อไงเดี๋ยว
มันคัน
เอาละ
บอลอ่ะ
อ๋อ นึกว่าบอลนะแต้มต่อเป็นไงล่ะ
คนละบอลกัน
บอล
เอ้ยบอล
บอล
บอล
ตราสารหนี้เอาง่ายๆ
โอเค อธิบายแต่อย่างแบบมีความรู้หน่อยยังไง
แน่นอนในโลกการลงทุนเนี่ยมันมีสองภาคใหญ่สองส่วนใหญ่ๆ
อธิบายอธิบาย
สองส่วน
อืม
สินทรัพย์เสี่ยง
ทรัพย์เสี่ยง
อืม
ที่เราเล่นกันทุกวันเนี่ยคือหุ้นนั่นแหละ
อ่า
หุ้น
กับสินทรัพย์ปลอดภัย
อ่า
ปลอดภัยเช่น
ก็คือตราสารหนี้
อืม
คือตราสารหนี้ในปลอดภัยคือว่าเอ้ยขี้หมูขี้หมากูได้ดอกเบี้ยตามที่เราซื้อมาเนี่ยแน่นอนถ้าบริษัทนั้นไม่เจ๊ง
อืม อืม
คือหลักๆในโลกมันคือวิ่งเสี่ยงกับไม่เสี่ยง
ไปไปมามา
วิ่งไปวิ่งมา
วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยแต่อย่าลืมนะบอลจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันไม่เสี่ยงในนั้นนะจริงๆมันก็มีความเสี่ยงเรื่องราคานะ
อืม แต่ก็เสียงน้อยไม่ได้ผันผวนแบบมันหุ้นอืมความหมาย
ไม่ผันผวนเท่าหุ้น แต่ว่าคือถ้าสมมุติคุณไปซื้อหุ้นกู้อย่างเงี้ยถึงแม้กำไรมันไม่ดีแต่มันยังไม่เจ๊งเนี่ย
อืม
มันก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เราอันนี้มันเลยปลอดภัยกว่าหุ้นใน
อืม
ใครคือมันวะ
แง่ ก็คือไอ้บริษัทพวกนี้แหละ
ความหมายคือเราอยู่ในสถานะของการที่เราเป็นเจ้าหนี้
เป็นเจ้าหนี้ใช
แล้วเขาต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เรา
่ อย่างเราที่คุ้นเคยที่สุดพันธะพวกนี้นะ
อะไรมาตาตา
คือเอาจริงน้ำอ่ะนึกออกเลยว่าพี่นึกอะไรอยู่แล้วขำพันธบัตรใช่ไหม
อะไรตาตา
พันธบัตร
เออพันธบัตร
ที่เราคุ้นเคยมากที่สุด
น่ากลัวมาก
ทำไมต้องจำเงี้ย
พันธบัตร
พันธบัตรพันธบัตร
พันธบัตร ยังไงนะ
ไอ้ที่เราคุ้นเคยที่สุด <coughs> เอาพูดถึงตราสารหนี้ที่เราคุ้นเคยมากที่สุด
คือพันธบัตรรัฐบาลอะอย่างเช่น
พันธบัตรแล้วแต่ที่เราลงทุนแน่นอนทุกคนลงทุน
คือ
คือเงินฝาก
อ่า
นี่ก็เป็นตราสารหนี้ชนิดหนึ่ง
เฮ้ยคนไม่รู้นะ
ไอ้คนที่เป็นพันธะเราเนี่ยก็คือธนาคาร
ใช่ไหม
อ่ามีน่าเบื่อมีพันธะที่จะต้องจ่ายให้กับคนที่แบบเงินไปฝากหรือคนถือใบ
มีพันธะเนี่ย เราในฐานะเจ้าหนี้
อ่า
เราเป็นเจ้าหนี้ของธนาคาร
เจ้าหนี้ลูกหนี้ มีความไม่ชำระเจ้าหนี้เฮ้ยเราฟ้องร้องได้
อืม อืม
เพราะงั้นก็มีความเขาเรียกอะไรมีความมั่นคงมากกว่า
อืม
แต่ในฝั่งสินทรัพย์เสี่ยงแน่นอนเราไปจอยไปร่ว
ร่วมทุน
มทุน
เป็นเจ้าของกิจการร่วมด้วย
เป็นเจ้าของกิจการร่วมกันเพราะงั้น ถ้ากิจการดี
เราก็ได้
เราก็ดีด้วยกิจการดีบริษัทมีกำไรมี
อืม
cash flow กระแสเงินสดดีอ้าวจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น
อืม
คนเป็นเจ้าของเพราะงั้นเนี่ย เราก็ส่วนหนึ่งของเจ้าของก็คือเราได้เงินปันผลได้กำไรถูกไหมแต่ว่าถ้าบริษัทขาดทุน
อืม อืม
ไม่มีกำไรหรือกำไรน้อยอยากจะกันเงินไว้เดี๋ยวจะไปลงทุนต่อยังไม่จ่าย
อืม อืม เขาก็ยังไม่จ่ายให้เรา
เขาก็ไม่จ่ายปันผลให้เราเฮ้ยเราไปฟ้องได้ไหมหมดสิทธิ์ไม่ได้นะไม่ได้นะเราบอกว่าเฮ้ยหุ้นยิว
อืม ไม่ได้อืม
3% โอ้โหที่ผ่านมามันจ่ายมา 3-4% สวยดี
อืมอืม
อืม
เราบอกเฮ้ยปีนี้ไม่จ่ายฟ้องแม่งเลยนี่ไม่ได้นะ
อืม อืม
อืม
เพราะงั้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าแล้วก็หุ้นเองเนี่ยด้วยต้องขึ้นอยู่กับผลประกอบการด้วย
อืม
ถูกไหมเพราะงั้นผลประกอบการดีราคาหุ้นก็วิ่งได้เพราะงั้น
อืม
อืม
ทั้งสองตลาดเนี่ยมันจะพูดง่ายแย่งเม็ดเงินกัน
อืม
คือถ้าไหนดีอีกอันจะไม่ดี
ถูกต้องถูก
อืม
เออ
ต้อง
แล้วถ้า
คือ
ทีนี้อืม
เราวางไว้ถูกที่เราก็จะรวยนะ
ถูกต้องเพราะ
อืม
ถูกไหม
มันช่วยลดความเสี่ยงไง
เออเออ
อืม
ถูกป่ะบอกว่าเฮ้ยถ้าตัดสิน มีความเสี่ยงช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเฮ้ยเอาเงินส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นดอกเบี้ย
อืม อืม
เราก็ยังกินยังใช้ได้
อืม
อืม
แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเศรษฐกิจดี หุ้น
ไปลงทุนในหุ้น
เฮ้ยหุ้นขึ้นปันผลกำไรดีได้ปันผลเป็นเงินบาทมากขึ้นก็ดีขึ้นถูก
ก็ได้ด้วย
อ่าอ่า
ไหมก็จะดีเพราะงั้นการบริหารทั้งสองส่วนนั้นก็จะช่วยทำให้
อืม
พอร์ตเราเนี่ยมั่งคั่งได้มากขึ้น
โอเคอ่ะแล้วตอนนี้อะไรมันเกิดขึ้น
อืม อืม
ตอนนี้ที่เรากำลัง concern ก็คือว่าพันธบัตร10 ปีนะของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นทั่วโลกเขามองอยู่แล้วนะ
อืม อืม
อ่า
มันขึ้นมาค่อนข้างเร็ว
คือเดิมยิวมัน
อืม
อาจจะจาก
แล้วมันขึ้นเพราะอะไร
เป็นยังไง
ต่ำๆเนี่ย 0.5 0.6 0.7 ประมาณนี้
ด้วยอืม อ่าแล้วตอนนี้เป็นเท่าไหร่
คือ 100 ใส่เข้าไปได้
อืม
และอายุ10
0.0.5
ปีด้วยนะ
อืม
10 ปี
10ปีไม่ให้ต่อปีเนี่ยได้ประมาณ
อืม
0. something
อืม
แต่คุณต้องถือ10 ปีนะ
อืม
คือแปลว่าคนที่ซื้ออันนั้นเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยเขามองว่าตลาดหุ้นมันจะลงทุกอย่างลงแต่ตรงเนี้ยมันไม่ลงมันแค่อยู่ได้ 0.5 ก็ happy แล้ว
ก็ happy แล้ว
อืม
อ่าตอนนี้เป็นไง
ล็อกเงินวะ
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้มันเริ่มบอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจโลกโดยรวมหลังจากโควิดเนี่ยเศรษฐกิจมันดีขึ้น
อืม
หุ้นมันเริ่มไม่ค่อยลงละ
อืม อืม
หุ้นมันขึ้นด้วยแหละ
อ่า
เหมือนบอกว่าเฮ้ยตลาดคาดว่าหนึ่งเศรษฐกิจฟื้นตัว
อืม
อืม
โควิดมันกำลังจะหายไปวัคซีนมา
อืม
อืม
กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มเปิด
เริ่มกลับมาอืม
การเดินทางกลับมาปกติ
อืม
อืม
นะการค้าการขายเริ่มปกติมากขึ้น
อืม
มันก็ทำให้การคาดการเงินเฟ้อ
อืม
เพิ่มสูงขึ้น
อืม
พอคาดการเงินเฟ้อกับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันค่อนข้างจะไปด้วยกัน
อืม
ไปด้วยกัน
อืม
นั้น
อืม
ยิวมันจะเริ่มเพิ่มขึ้น
เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วมันไอ้ที่กังวลก็คือมันขึ้นค่อนข้างเร็ว
อื ม อืม
อ่าขึ้นจากไงเร็วขนาดไหนจากศูนย์จุด
ก็จากต้นปีเนี่ยอยู่แถวแถวประมาณ1นะ
อืม อืม
อืม
อยู่มา1ตอนนี้เนี่ยวันนี้เลยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยประมาณ
อืม
1.4
อืม
โหขึ้นมา 40%อ่ะ
เนี่ยคือเนี่ย
อืม
40% ก็ถือว่าค่อนข้างเร็ว
เฮ้ยเยอะนะ
อืม
ถือว่าเยอะแต่อย่าลืม
เร็วนะ
อืม
ว่าไอ้ 40% เนี่ยด้วยฐานมันต่ำนะ
อ่าอ่า
อืม
มัน 1% มัน 1.4
อืม
แต่ว่าเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยระยะยาวเนี่ยมันก็อยู่ 2-3%
อืม
อ่า
ถูกไหมไอ้หนึ่งกว่าจริงๆมันก็ยังไม่ค่อยน่า
ไม่ชนะเงินเฟ้อ
ยังไม่ได้มากอะไร
อ่าไมาแล้วพอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยใครซวยอ่ะ
อืม
คนซวย
มันต้องมีคนซวยถูกไหม
ก็มีคนซวยก็คือคนที่หนึ่งละคนที่ถือพันธบัตรถ้าซื้อตอน 0.5 ซื้อ
อืม
อืม
ถือแถวแถวหนึ่ง
อืม
ตอนนี้มัน 1.4
อ่าเขาจะเสียอะไรบ้าง
เขาเสียโอกาสดิ
อ่
อืม
เพราะเขาล็อกตัวเองไว้10ปีที่
า
1% สมมุตินะ
อืม
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้เนี่ยเฮ้ยไปซื้อตอนนี้เลยเนี่ยได้
มันขึ้นมา ได้ดีกว่า
อ่า
1.4ได้ดีกว่าเดิมอีกเพราะงั้นเนี่ยไอ้คนเก่าที่ถือบอนด์เป็นไง
เดิมอีก อืม
เอามูลค่าบอลมันก็ต้องลดลงเนี่ย
สวยไหม ต้องลดลงถูกไหม
อืม
โอ้ยขาดทุนทันทีเลยนะ
ไอ้คนถือบอนด์ที่ดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยขาดทุนทันที
อืม อืมอืม
อันนี้หลายคนไม่รู้นะคนนึกว่าถือแล้วมันจะเป็นเท่านั้นตลอดไป
ถูกต้องบอกไอ้เนี่ยผมเปรียบเทียบง่ายๆบอกคนไปซื้อตอน
อืม
1% เนี่ยสมมุติ
อืม
เออ
ซื้อมาล้านหนึ่ง
อ่า
อืม
คุณไปขายเขาคนอื่นเนี่ยที่ล้านหนึ่งตอนนี้มีคนซื้อไหม
ก็ไม่
ไม่มี
เพราะมันให้แค่
เพราะไปซื้ออันใหม่
ไปซื้ออันใหม่ได้
ซื้ออันใหม่ดีกว่า
อย่างนี้ต้องขายลดลง
อืม
1.4 ก็ต้องขาย discount ลงมา
โอ
ก็คือขายถูกลด
้
ขายถูกลงมาอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักของ
อืม เป็นหลัก price
pricing นะ yield
อืมอืม
อ่า
ขึ้น price ลง
ลงอืม
yield ลง
อ่า
price ขึ้น
อ่า
อืม
นึกออกไหม
อีกรอบนี้ยังไงนะ
yield ขึ้น price ลง
เอาต่อต่อต่อ
อย่าย้ำมากดิกูจำมาแค่นี้
ยิวลงไทยขึ้นถูกแล้วถูกแล้วความหมายก็คือมันเป็นลักษ
ผกผันกันตรงข้ามกัน
ณะผกผันกัน
โหแล้วไม่เงินตรงนี้มันมหาศาลอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็
อืม
โอ้
ต้องแบบปั่นป่วนเนี่ย
อืม
ก็มีความปั่นป่วนก็มีความปั่นป่วนแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเอ้ยคนก็มองว่าเอ๊ะถ้าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย
อืม อืม
โดยรวมๆนะต้นทุนทางเศรษฐกิจมันก็ต้องมากขึ้น
อืม
อืม
บริษัทต่างๆเนี่ยก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้นถูกไหม
อืม
อืม
โดยนัยยะตรงนี้นั่นหมายความว่าคนเริ่มมีความกังวลว่าหุ้นบริษัทต่างๆเนี่ยเอ๊ะมันมีต้นทุนมากขึ้นหรือเปล่า
อืม
อืม
จะมีความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
เพราะส่วนหนึ่งคุณอย่าลืมว่าที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นมากๆเลยในช่วงปี 2ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากโควิดปั๊บเนี่ยแล้วมันขึ้นค่อนข้างเร็ว
อืม ขึ้นมาเยอะอืม
อืม
เพราะคนไม่มีที่ไป
อืมอืม
คนก็เลยมาที่หุ้น
มันเลยมาที่หุ้นถูกไหมคนบอกว่าเฮ้ยโห
อืม
ตอนที่มันต่ำๆต่ำหนึ่งอย่างเงี้ย ไอ้ที่ว่าต่ำหนึ่งเนี่ยไอ้ถ้าพันธบัตรระยะกลางระยะสั้นนี่0 จุด something นะ
อืมอืมต่ำมาก
อืม
ต่ำมากเพราะงั้นเนี่ยมันก็ทนไม่ไหวคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันมีเงินอยู่ฉันมีภาระต้องใช้ต้องกินเอาดอกมาใช้นู่นนี่นั่น
อืม อืม อืม
ฝากดอกอย่างเดียวไม่พอละ
อืมอืม
อืม
ก็ต้อง move มาที่ตลาดทุนมันก็เลยทำให้ตลาดทุนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
อ่า
อื ม
เห็นไหมมันก็จะมีการชิปเหมือนกัน
แต่ตอนนี้พอมีความกังวลมันก็จะมีการชิฟเงิน
อืม
ชิปกลับ
กลับ
มันกลับมาซื้ออันใหม่ใช่ไหม
กลับมาซื้อคือถ้าตลาดมองว่าเฮ้ยดอกเบี้ยนะจุดนี้โอเค
อืม
พอละบอกตอนเนี้ยแต่เรายังไม่รู้ว่าจุดนั้นคือจุดไหนอะนะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
มันก็เลยทำให้ คนก็เริ่มที่จะ move เงินจากตลาดทุน
เข้าไปพันธบัตร
อืม
เข้าไปพันธบัตรถ้าสมมุติว่าเขาพอเพียงนะเช่นสมมุติว่าเกิดพันธบัตรขึ้นมาที่
อืม
2% สมมุติตอนนี้ยัง
อืมอืม
อืม
ไม่ถึงนะขึ้นมา 2% เฮ้ย 2% ผมไม่อยากรับความเสี่ยงกับตลาดหุ้นอีกแล้ว
ขายหุ้นเลย
อืมอืม
ขายหุ้นเลย move มาตรงนี้ดีกว่า
ถือพันธบัตร อ่
อืม
มันก็จะมีการ
า
shift ไป shift มาตอนนี้เนี่ยตลาดก็เลยมีความปั่นป่วนเหมือนกัน
อืม
อืมผันผวน
ผันผวนคนที่ลงทุนในหุ้นในช่วงปีที่ผ่านมาเฮ้ยขึ้นเยอะเว้ย
อืม
เอ๊ะ bond yield กำลังจะมาเดี๋ยวหาพักเงินไว้ก่อนเว้ย
พักเงินพักเงิน
อืม
ขายหุ้นมาก่อนแล้วก็อาจจะถือ cash
อืม
แล้วรอจังหวะดอกเบี้ยขึ้นไปในระดับหนึ่งที่ตัวเองพึงพอใจ
อืม
ค่อยไปซื้อบอลอีกทีหนึ่ง
อ
อืื
ม
ม
นี่เข้าใจอันนี้ประมาณนี้
อ่า
อืม
เห็นภาพเห็นภาพ
นะ
แต่
อ่ะแล้วยังไง
เขาถึงบอกว่าตลาดหุ้นนะชอบข่าวดี
อืม อืม
ส่วนตราสารหนี้นะชอบข่าวร้าย
อ
อ่าอ่าอ่า
ถูกไหม
ืม
แล้วบิตคอยนี่ชอบอะไร
บิตคอยกูก็งงไปเหมือนกันนะ กูไม่ล้ำขนาดนั้นนะ
ทองคำชอบข่าวร้ายเหมือนกัน
อืม
ทองคำชอบข่าวร้าย
ทองคำชอบข่าวร้าย
ถ้ามีข่าวร้ายทองคำขึ้น
ใช่ก็อย่างปีที่แล้วนี่ทำนิวไฮนะถูก
อืม
อ่าอ่า
อืมอืม
ไหมแต่ตอนนี้พอ
อ่า
มันก็ตกิ่
เร มมีอะไรที่มั่นคงมากขึ้นเศรษฐกิจเริ่มรันเริ่มอะไรเอ้ยทองคำ
อืม อืม
ทำเริ่มแบบ
ก็ถูก
เริ่ม
แผ่วแผ่วแผ่ว
เริ่มแผ่วไป
ลงมา
แผ่ว
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้ พอเศรษฐกิจดีน้ำมันเริ่มมา
อืมใช่ออยมาแน่นอนเลย
อืมอืม
commodity เริ่มมาถูกไหมแต่
อืม
commodity บางตัวนะทองคำอาจจะไม่ใช่
อืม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 
อืมอืม
ทองคำมันไปแล้ว
อืมอืมออยมาอืม
เดินเรืออย่างเงี้ยเดินเรือ
น้ำมันมา
อืม
ขึ้นกระฉูดเลย
เดินเรือใช่ไหมบ้านเราเนี่ย หุ้น commodity นี่เยอะนะ
อืม
ก็ได้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะ
ไอ้หลายคนไม่รู้นะบางบริษัทเดินเรืออย่างบ้านเราอ่ะ
อืม
ครับ
อืม
ขึ้นมาจากข้างล่างหกเด้งแล้วนะ
อืมอืม
เออคุณคิดดูคุณหกเด้งใส่ไปล้านวันนี้6
อืม
ล้านภายใน
6 ล้านแล้ว
อืม
กี่เดือนนะประมาณถ้าไม่ถึงปี
โอ้โหไม่กี่เดือนเนี่ยไม่ถึง
อื
ไม่
ปี
ม
ถึงปี
บางคนก็ถือนะล้านหนึ่งอ่ะแต่
อืม
อืม
ออกตาม1,100,000
อืม
<laughs> ทนรวยไม่ได้
อืมอืม
10% ไง
ทนรวยไม่ได้อ่ะต่อต่อ
อืมอืม เข้าใจละโหได้มาฟังแบบเข้าใจ
เพราะงั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อืม
เขามีความรู้เนอะ
เงินเฟ้อมา
เขามีความรู้
อืม
เอ้ยกูมีอยู่
อ๋อตัวอยู่
<coughs> พอตัวอยู่
อ่ะแล้วไงเราต้องปฏิบัติยังไงฟังมาตั้งนานแล้ว
อืมแล้วก็ต่อ เออ
นั่นขออนุญาตเปิดสไลด์หน่อยจำไม่ได้เหมือนกันว่า
อ๋ออันนี้คือพูดไปแล้วเอ
อ่า
เนี่ยแห
อนี
ละ
คือข้อมูลอ้างอิงมี
่
ก็จากแถวแถว1 กว่าเนี่ย
ใช่แต่พูดให้ฟัง
จากจุด6.7เนี่ยตอนนี้ขึ้นมา 1.4 แล้วเส้นสีเหลือง
เส้นสีเหลืองก็คือเป็นแบบบอลยู10ป
อืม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 
แต่อย่างหนึ่งคือไอ้บอล2ปีบอลระยะสั้นกว่าเนี่ยยังไม่กระดกเท่าไหร่
ี ค่ะอืม
ยังไม่
อืม
ยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะงั้นเนี่ยก็จะคือถ้าอย่างนี้มันมองว่าอะไรบอกเฮ้ยเศรษฐกิจระยะยาวมีการฟื้นตัว
เปลี่ยนแปลง อ่า
แต่
อืม
อ่าอ่า
ระยะสั้น ปี2ปีข้างหน้า
ยังผันผวนอยู่
ยังแบบไม่ได้กลับยังมี
ยังเสี่ยงอยู่อืม
อืม
ความเสี่ยงอยู่มันก็เลยไปขึ้นตัวไกล นี่อย่างที่เราคุยนะครับ bond yield ขึ้นนะครับเม็ดเงินมันก็จะเข้าตลาดหุ้นนะครับ
เมื่อ กี้
อืมครับ
อืม
bond yield ขึ้นก็ส่งผลให้ <coughs> ตราสารหนี้เนี่ยลดลง
อืม
อืม
ถ้า bond yield ขึ้นราคาหุ้นก็ลดลงเหมือนกันใน
ราคาอืม อืม
อ่า
ช่วงแรกแต่ ตรงนี้ต้องอย่าลืมว่า ถ้าทุกอย่างเหมือนเดิมนะ
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมในที่หมายความว่าไงถ้าบริษัทกำไรเท่าเดิม
อืม
จ่ายเงินปันผลเท่าเดิม
อืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยขึ้น bond yield ขึ้นกระทบราคาแน่นอน
อืม
กระทบในเชิงลบด้วย
อืม อ่าอ่า
อืม
คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณไปเรียนสูตรเรื่อง discount cash flow หรืออะไรก็แล้วแต่ ไอตัว cash flow ตัวที่ discount เนี่ยมันคือพันธบัตร
อืม
อืมอืม
เอาอยู่ในนั้นด้วยถ้า
ต้นทุนทางการเงินของบริษัท
ต้นทุนทางการเงินถูกต้องถ้ามันเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าตัวหารคุณมากขึ้นราคาคุณจะลดลง
อืม
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าหุ้นหรือเศรษฐกิจมันดีขึ้น
อืม
กำไรมากขึ้น มีโอกาสที่ปันผลที่เป็นในรูปเงินบาทมากขึ้น
อืม
ตัวหารที่มากขึ้นอาจจะไม่ทำให้ราคาลดก็ได้
อืม
อืม
อันนี้มันต้องมองตรงมุมนี้ด้วย
แต่นี่อธิบายหุ้นบางตัวไม่ได้เหมือนเทสลา
เพราะมันยังไม่มีไอตัวกำไรมาให้ดูใช่ไหม
อืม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 
ตอนนี้มีเยอะในหุ้นแบบเนี้ย
อืมอืม
แต่ชัดเจนสำหรับ bond yield กับตราสารหนี้อันนี้ชัดเจน
อันนี้
อ่า
เพราะ
ชัดเจน
อ่าอ่า
ตราสารหนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันคือการ fix ที่
อืม
อืมถูกต้อง
fix ไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์เพราะงั้นถ้า
ครับ
bond yield ขึ้นคือตัวหารมากขึ้นแน่นอนราคาลดลง
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นว่าส่งผลกระทบการลงทุนอย่างไรเพราะงั้นในฝั่งระยะสั้นตอนนี้ถ้าคนมองว่าเฮ้ย
อ่ะ
bond yield ขึ้น
อืม
กำไรของบริษัทโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มสูงอะไรมากมายเ
อืม
อืม
ขาก็ขอขายก่อน
อืม
อืม
เพราะตัว discount ตัวลดตัวส่วนลดเนี่ยมันมากขึ้นตัวหารมันมากขึ้นอันนี้
อื มโอเค
อันนี้ก็
อ่ะ
ก็กระทบ
เป็นภาพให้เห็น คร่าว
เพราะงั้นเนี่ยก็เนี่ยสาเหตุที่มันขึ้นเพราะว่าโอเคเนี่ยยอดค้าปลีกปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ๆก็คือพูดกันนี้เนาะอืม อืม
อืมอืม
ดัชนีผู้บริโภคปรับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ดัชนีอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มการคาดการณ์
อืม
1.0% นะครับก็แสดงการคือจริงๆเนี่ยปีนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจพื้นฐานจริงๆฟื้นตัวจริงๆนะ
อืม อืม
อ่าใช่ใช่
หลายคนบอกว่าเฮ้ยโอ้โหเศรษฐกิจหุ้นลงอย่างนี้สงสัยมันจะไม่ดีมันจะไม่อะไรเงี้ยแต่อย่าลืมว่าก่อนหน้าเนี่ยหุ้นมันเล่นไปเยอะเหมือนกัน
อืมอืม อืมก็ขึ้นไปเยอะ
อืมอืมอืม
ขึ้นไปเยอะหลายคนเนี่ยจะมาบอกว่าปีนี้เอ๊ะ สมมติ earning กลับมากำไรกลับมาเอ๊ะทำไมหุ้นไม่วิ่งวะ
อืม อืม
อืม
เพราะมันวิ่งมา
อืม
วิ่งมาแล้ว
รอล่วงหน้า
วิ่งมาแล้ว
อืมอืม
แล้วอันนี้ก็อาจจะมีนะครับแล้วก็มีความกังวลเรื่องเงินเฟ้ออย่างที่เรียนกันนะครับ
อ่า
อืม
สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ย
อืม
ราคาสูงเพิ่มขึ้นมากทีเดียว
อืมมักแย่งเงินกัน
อันนี้ก็เทียบกันนะครับก็คือ2ตลาดแย่งเม็ดเงินกันอย่างชัดเจนอันนี้คือยิวนะ
อืมอืม
อืม
อืม
จริงๆแล้วจริงๆมันควรจะใช้ยิวพันธบัตรไทยนะแต่พันธบัตรไทย10ปีจริงๆก็ใกล้เคียงมุฟใกล้เคียงกับของสหรัฐนะแต่
อืม อืม
ครับ
ของเราเนี่ยอาจจะสูงกว่าเพราะเรา
อืม
อืม
ประเทศมัน
ดอกเบี้ยเราสูงกว่า
ดอกเบี้ยเราสูงเราเป็น
อืม
emerging อะนะก็มีความเสี่ยงมากกว่าก็สูงกันมากกว่าแต่ข้างบนเนี่ยคือ
อืม
set yield
อืมสีเขียว
สีเขียวคุณน้ำเห็นไหมมันจะไปเคลื่อนไหวเนี่ยโดยเฉพาะในช่วง
เห็น
2-3 ปีที่ผ่านมาไปทิศทางตรงข้ามนะ
อืม อืม
อืม
นั่นหมายความว่าไงคือ โควิด 2020
กระทบ
อืม
กระทบกำไร
กำไรบริษัท
อืม
บริษัทเฮ้ยคนบอกเฮ้ยหุ้นเสี่ยงเว้ย
อืม อืม
โยกเงินมาตราสารหนี้ดีกว่า
อืมอืม
อืม
ตราสารหนี้ก็เลย
อืม
แพงขึ้น
อืม
ยิวก็เคยลดลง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 มาเรื่อยๆคนขายหุ้นนะฮะออกไปมากขึ้นตลาดหุ้นราคาลดลงก็ทำให้
อืม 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 อืม
dividend yield ของหุ้นเนี่ยเห็นไหมตอนต้นขึ้นไปถึง 4% นะ
อืม อืม อืม
อ่า
ที่ตอนนั้นคุณแพทย์ก็บอกโหหุ้นถูกเยอะเลยปันผลเยอะแยะมากมายเพราะว่าราคาหุ้นมันลง
อืม อืมอืม
ใช่แต่ตอน
อืม
นั้น
นี้เริ่มต้อง select มากขึ้น
เนี่ยแต่พอเนี่ยตั้งแต่ไตรมาส 4แล้วกัน
อืม
อ่าอ่า
เราเริ่มเห็น yield bond yield เนี่ยไอตัวล่างกันนะ
อืม
เริ่มขึ้นมา
อืม
จากเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่ ยิวหุ้นเนี่ยก็เริ่มลดลงเช่นเดียวกัน
อืมนี้
อ่า
เพราะคนเข้ามาซื้อไง
อืม
คือเอาว่าตอนนี้ซื้อซีซัวไม่ได้
อืม
ไม่ได้
อืม
ก่อนหน้านี้ซื้อมั่วๆได้แต่กำไรอยู่แล้วทุกตัวเออ
อืม
ปีนี้ต้อง select จริงๆนะปีเล็กจริงๆ
เออ อ่ะแล้วยังไงพี่ปิ๊ก
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะต้องลดคันเร่งหน่อยสำหรับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่เราโฉบเฉี่ยวใช้ไลเมื่อปีกายที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเน้นนะครับให้เลือกลงทุนบริษัทที่มีคุณภาพหน่อย
อืม อืม
อืม
นะครับคุณภาพในที่นี้คือ1ละมีการเติบโต
อืม
valuation ไม่แพงมาก
อืม
อืม
นะครับแล้วก็มีคุณภาพในแง่ที่ว่าบริษัทมีความสามารถในการแข่งขัน
อืม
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 นะครับก็อยากจะเน้นย้ำตรงนี้ซึ่งก็ปรากฏออกมาว่ากองหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม อืม
กองนี้ลงยังไง
ลงทุนทั่วโลกนะครับ TMB GQG Global Quality Growth
อืม global อืม
นะอาจจะไม่หวือหวา
อืม
อืม
อาจจะไม่ซิ่งนะแต่ว่าเน้นเนื้อบริษัทที่
ไปเรื่อยๆเนาะอืม
มีรายได้จริงๆเนาะ
มีรายได้จริง
Microsoft Google Amazon
เนี่ย Alphabet อะไรเงี้ย Apple Tencent
อืม
เราจะไม่เห็นชื่อเทสลาใช่ไหม
ไต้หวัน
Facebook
อาจจะยังไม่ติดของเขา Tesla นี่ก็ต้องไปอีกหมวดหนึ่ง
อืม
เออเออเออ
เป็นแนวแบบ
ไปหมวด
growth
อันนั้นมัน growth นั่นมัน growth
พวก growth
แนว growth
คืออันนี้เป็น tech ที่ไม่ได้เป็นอะไรที่ปันคือไม่แพงมากเกินไป
ไม่แพงมีเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นบริษัทที่เขาเรียก establish แล้ว
มั่นคงแล้ว
อืมมั่นคง
มั่นคงแล้ว
มันอาจจะไม่ growth มากมายแต่ว่า
มัน blue chip อย่างนั้นไหมแบบไป
อ่า
ฮะ
เรื่อยๆแบบคล้ายๆเป็นแนวแบบอย่างนั้นไหมเออ
blue chip ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นก็เป็นบริษัทอันเนี้ยที่เอ่ยชื่อมาเราก็รับทราบเอ่ยชื่อมาเราบางบริษัทนี่เราอาจจะเป็นลูกค้าเขาด้วยซ้ำไป
อืม อืมอืม
พวกนี้ PE ไม่ค่อยสูง
ไม่ค่อยสูงเมื่อเทียบกับบริษัทที่แบบ
อืม
ถ้า tech จริงๆตอนนี้โอ้ PE เป็นร้อยบางทีไม่มี
พวกเทคโอ้โหพวก ใช่ใช่ใช่
PE เออ
อืมอืม
อาจจะต้องผ่อนคันเร่งนิดนึงแล้วก็อาจจะมาหาบริษัทที่ขนาดกลางขนาด
อ่า
อืม
ใหญ่หน่อย solid หน่อย
อืม อืมมั่นคงหน่อย
มีคุณภาพหน่อยมั่นคงหน่อย
คือปีนี้ conservative นิดนึงใช่ไหม
เอ
อืม
อใช่ใช่ใช่ก็จะมีตามนี้นะก็จะอยู่ประมาณนี้ก็คือจุดเด่นคือกองนี้เนี่ยเขาบอกเขามอง3มิติ
อืม
อืมอืม
อืม
มิติแรกก็คือแน่นอนคุณภาพ
คือนี่คัดมาจาก
อืม
BLS Top Fund ที่พี่ปิ๊ก
อ่าอ่า
อืม
ของสัปดาห์นี้
ใช่ใช่ใช่ก็ คุณภาพในที่นี้ก็คือเขาเลือกนะถ้าที่ผมอ่านในตัวของไอตัวเวอร์ลิงตันเขาเนี่ยนะตัว Master Fund เขาเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม
หนึ่งดู ROE
อืมอื
อืม
ROE
ม
Return on Equity อืม
ที่สูง Return on Equity แล้วไม่ได้ดูปี2ปีนะ
อืม
ดู ระยะยาว
อืม
อืม
นะ ROE ต้องใช้ได้รายได้สม่ำเสมอ
อืม
อ่า
สินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
อืม
<coughs> เป็นเจ้าตลาด
อืม
คือยังไงพวกเนี้ยบริษัทพวกเนี้ยมันไม่หายไป
ไม่
อืม
ไอ้ tech ที่แบบฟึดฟัดฟึดฟัดบางที
หายไป
อืม
มันอาจจะ
เนี่ยไอเนี่ยที่
หาย
อืม
เราอะไรนะขับเฮาขับแฮว
ไปได้
อ่าอ่า
เนี่ย
เอออันนี้ยังไม่รู้มัน
อ่าอ่า
establish ยัง
มันเป็นยังไง
เนี่ยอันนี้บอกเฮ้ยแล้ว
อ่า
Facebook มา take ปุ๊บหรือจับทำเองปุ๊บอ่า
ถ้า เดี๋ยวมีเจ้าใหม่เอา Facebook มาทำเดี๋ยวก็เป็น
อืมอืมอืม
อืม
ขับเฮาเป็นเพนเฮาเป็นอะไรงี้
อ่าใช่เหรอ <laughs> คันน่าเจ๊งไปแล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
อ่า
หนึ่ง quality สำคัญ
อืม อืมอืม
อ่า
ถัดมาก็คือ value
อืม
เขาเอาบริษัทที่ value ไม่แพง
อ่า
อืม
ในแง่ของที่เราคุ้นเคย
PE
อืม
PE ก็ดี Price to Book ก็ดีมี dividend ไหมหรือบางทีอาจจะมี
อืม
EV to EBITDA อะไร
อืม
อ่า
ต่างๆ
อืม
อ่าอ่า
พวกนี้มี ratio พวกนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ที่มาช่วยกรองให้ Fund Manager ดูว่าเฮ้ยมันไม่ได้แรงเกินไป
อืม
ไม่ได้แพงจนเกินไป
อ่า คือหุ้น growth แต่ไม่แพงจัดว่างั้นเถอะเออ
อืม
ถัดมา value แล้วก็ growth แหละ
อืม
growth ก็คืออย่างที่เรียนก็คือมีกำไรที่เติบโตมีรายได้ที่เติบโต
ในระยะยาวอืมอืม
ในระยะยาวต่อเนื่องอันนี้ก็แต่ยังถ้าใครชอบซิ่งเนี่ยกองนี้มันอาจจะไม่ซิ่งมาก
อืมไปเรื่อย
อ่าอ่า
มันจะไปเรื่อยๆมันจะแบบค่อนข้างมั่นคงนะครับแล้วหุ้นหน้าหุ้นที่เราดูเนี่ยค่อนข้างชัวร์
ๆอืม เรารู้จัก
อืม
เรารู้จักเป็นหลายตัวทีเดียวล่ะนะครับ
อืม อืมนะคะก็แนะนำเป็นสำหรับวันนี้นะคะก็คือเป็น
ครับ
TMB GQG นะคะโอเค
GQG นะครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีกองทุนออนไลน์นะคะก็คือกับเปิดกับพวกเราได้นะคะที่หลักทรัพย์บัวหลวงที่ www.bualuang นะคะ .co.th แล้วก็ /funds นะคะคือ fund นะคะ
ครับ
อ่า
โอเคเรียบร้อยซึ่งวิธีการเปิดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
โอ้โหง่ายได้ เตรียมอุปกรณ์ไปตักนี้
ก็เอามือถือของเรากรอกข้อมูล
มือถือ iPad หรือว่า PC ที่มีกล้องนะฮะเตรียมกรอก
Android ได้ไหม
Android ได้ไม่เหมือน Clubhouse หรอกตีพวก
อ่า
เห็นแก่ตัวยี่ห้อเดียว
ยืนยันตัวตน
ก็มีการยืนยันตัวตนนะครับก็อัปโหลดรูปภาพรูปถ่ายของท่านนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
พร้อมกับรหัส OTP ที่ท่านจะได้รับจากระบบนะครับอ่านสัญญาข้อตกลงตรวจสอบแล้วก็ติ๊กเรียบร้อยแอปพลิเคชันก็จะส่งเข้าสู่ระบบ
อืม ส่งข้อมูล
พอส่งเข้าสู่ระบบแล้วระบบก็จะเตือนว่าชุดเปิดเราได้รับจากท่านเรียบร้อยนะครับก็จะรออีกประมาณวันถึง2วันท่านก็ไปดาวน์โหลด
อืม
Streaming for Fun
อืม
อืม
แล้วก็เอา Streaming for Fun เนี่ยมาทำการซื้อขายออนไลน์
กองทุน
อ่า
ได้เลยครับ
ได้เลย ครับโอเคนะคะแล้วก็ติดตามกับข้อมูลพวกเราได้นะคะกับหลักทรัพย์บัวหลวงซึ่งมีหลายช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
knowledge sharing นะคะคือบทความลงทุนออนไลน์เหมือนอย่างที่พี่ปิ๊กทำอยู่
ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมที่ Top Fund ใช่ไหมคะแล้วก็ใน
ครับ
YouTube นะคะในบัวหลวงนะคะใน LINE ก็มีนะคะใน Facebook ก็มีใน Twitter ก็มีนะคะหรือใน Clubhouse ก็มีเช่นเดียวกันก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพฤหัสหน้านะคะที่รายการออมหุ้นออมกองทุนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีบ๊ายบาย
ไปแล้ว
ลาก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ